ไปในจังหวะที่อากาศเปลี่ยน
อืม
น้ำเปลี่ยนแล้วก็อากาศร้อนที่สุด ในตอนนั้นค่ะคือแบบจังหวะดีๆค่ะ
อืม
มันดีแค่ไหนครับพี่แอนพี่แอนดูน่าเหนื่อยมากเลย
ดี ดี
ใช่
นะ
คือว่าตอนที่แอนไปดูโลเนี่ยมันก็ไม่ได้มีจังหวะน้ำขึ้นน้ำลงแบบนี้เราก็คาดเดาว่าเราเอาเรือออกมันน่าจะออกได้ปรากฏว่ามันก็มีคลื่นมีการเปลี่ยนทิศมีอะไรอย่างเงี้ยมันอันตรายมากถ้าเกิดว่าเราไม่เตรียมความพร้อมให้ดีค่ะ
ค่ะ
แล้วมันมีอุปสรรคกับการถ่ายทำหรือว่าเราต้องปรับหน้างานยังไงไหมคะการถ่ายทำ
คือโชคดีตรงที่ว่าคนตรังมีน้ำใจมากแล้วเขาเหมือนแบบพอเห็นเราไปถ่ายเขาก็ช่วยเหลือทั้งเทศบาลก็คือส่งรถน้ำส่งรถห้องน้ำส่งผู้คนมาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราอยู่ได้โดยคนตรังจริงๆค่ะเพียงแต่สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือความร้อนเพราะจุดที่เราไปมันเป็นคันนาค่ะแล้วแอนก็จัดงานแบบเล็กๆแบบมินิมอลสำหรับเข้าฉากตรงนั้นไว้ด้วยมันก็เลยไม่มีแดดไม่มีอะไรอะไม่มีที่บังนอกจากเต็นท์ที่เราเตรียมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็เลยร้อนกันนิดนึงแล้วเราอยู่ทั้งวัน
มีร่ม
ถึงยาย่าที่เป็นลมนั่นคือ
สาม
ใช่คือตอนนั้นนะมันเป็นฉากที่ต้องรวมคนเป็นร้อยคนรวมชาวบ้านด้วยค่ะแล้วย่าเขาก็เข้าฉากอยู่เราก็อยู่ที่มอนิเตอร์เห็นอีกทีนึงเขาเดินออกมาแล้วแต่เขาคงเป็นลมในฉากนะแอนเห็นตอนเขาเดินออกมาว่าเขาดูแบบมึนๆแล้วเขาก็นั่งไม่พูดไม่จาเลยรู้เลยว่าเขาคงร้อนเราเข้าใจว่าเขาร้อนเพราะเขาไม่ได้บอกอะไร จังหวะนั้นเราก็กลับไปห่วงคนแก่ที่อยู่ในฉากว่า
เออว่า
จะมีใครแบบไม่สบายหรือหล่นร่วงบ้างไหมปรากฏว่าคนแก่คือถึกมากแบบว่าอึดมากค่ะเพราะว่าแกเป็นชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นแกก็โอเคไม่ได้ร่วงเราก็สบายใจไปว่าไม่มีใครเป็นอะไรแต่ว่า
อาหารกลับไปอยู่ยาย่า
พอมาดูย่าเอ้าเราเพิ่งรู้หลังจากนั้นว่าโอ้น้องวูบไปช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันร้อนจริงๆค่ะ
แต่ก็คือสปิริตแรงแบบไม่ถอย
ไม่ถอยค่ะแต่ว่า พอฉากต่อไปที่มีเขาเราก็ยกฉากนั้นไปเลยให้เขาได้พักเราก็รอเป็นฉากเย็นแล้วก็กลับบ้านเลย
แล้วหลังจากนั้นเขาอาการ
คือทุกคนก็บ่นร้อนนะคะมันก็ร้อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กินน้ำกันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างอื่นก็มีทีมงานที่ อยู่ๆก็
ฮีสโต
เหมือนแบบกำลังจะเป็นเรียกว่าเป็นตะคริวดีกว่ายังไม่ถึงขั้น
อ๋อ
heat stroke เป็นอาการเบื้องต้นพอเป็นตะคริวปุ๊บแล้วเขาต้องวิ่งไปวิ่งมาบนคันนาค่ะเขาอาจจะไม่ได้ชินพื้นที่ก็ล้มลงไปเราก็มีรถพยาบาล standby อยู่แล้วก็พาไปโรงพยาบาลที่ตรังเลย2คนค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรก็คือก็วันรุ่งขึ้นก็กลับมาอะไรอย่างนี้แต่มีอีกคนนึงต้องนอนต่อ2 วันเพราะว่า <laughs> คนนั้นเขาหนักกว่าคือเขาร้อนจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอนในฐานะผู้จัดนะตอนนั้นมันต้องจัดการยังไงบ้างหรือว่ามันแบบ
เออแก้ปัญหา
คือ
มรสุม
เราก็ล้อมทุกอย่างไว้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นรถพยาบาลน้ำทุกสิ่งอะไรเราเตรียมได้เท่าที่เราเตรียมได้แต่ว่าเราไม่สามารถเดาได้เลยว่าจะมีใครเป็นอะไรในระดับไหนก็ได้แต่ดูสถานการณ์พอเห็นปุ๊บเราก็เข้าชาร์จเลยแล้วก็
ป้องกันไว้แล้ว
รักษากันเบื้องต้นให้เร็วที่สุดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าง
อันนี้ที่สุดเท่าที่เราทำ
เป็นอุปสรรคที่หนักที่สุดตั้งแต่ทำละครมา
ผู้จัดมา
โอ้ยแอนไปเมืองนอกอาจจะหนักกว่านี้อันนี้มันเรื่องของความร้อนที่
อันนั้นหนัก
ควบคุม
ย่าเข้าไปกับแอนเหมือนกันหนาวเขาก็หนาวแบบจะตายเหมือนกันตอนนั้นนะคะพอมาตอนนี้เขาก็ร้อนแบบร้อนหนักจริงๆมัน เราเองเรายังจะไม่ไหวเลยอ่ะไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ
ค่ะ
<laughs> ว่าแบบเอ๊ะ เราจะแบบ เราคือตาแอนนี่มองทุกคนหมดเลยแอนตอนแรกแอนไม่คิดจริงๆว่านักแสดงเราจะเป็นนะ
ค่ะ
แอนมองแต่คุณตาคุณยายที่มาเข้าฉาก
ก็คือ
<laughs> คุณตา
ห่วงเป็น
เป็นห่วงเขามากกว่า
ใช่แต่ยาตายายเดินแบบเดินชิลมากถือผ้าขาวม้าเดินเหมือนเขาคงชินกว่าเราหรือไงเราไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุณตาคุณยายก็เดินเท้าเปล่าด้วยอย่างเงี้ย
อืม กลับมาที่นางเอกเราก็พับไปเลย
ตอนนางเอกเราแบบพับไปแป๊บนึงแต่แอนถือว่าย่าฟื้นเร็วมากนะคะคือเขาวูบไปแป๊บเดียวแล้วเขาก็ขึ้นมา
แล้วพี่ต่อเห็นว่าร่างไหมแขนไหม
ย่าบอกว่า
ใช่พี่ต่อเพราะว่าเขาใส่แขนสั้น
อ่า
แล้วก็ เราถ่ายกลางแดดพอดีก็เลยโดนแดดเที่ยงไปนิดนึงก็เลย burn
เป็นต่อแดด
ค่ะ
เป็น
เดียว
เป็นต่อแดดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อนาเดียวไปเลย
แล้วใน
ใช่ใช่
part ของพี่แอนกับอากาศร้อนเป็นยังไงบ้างเรา
เนี่ยเออแล้วเราเจออะไรไหม
สำหรับเรา
เราก็ต้องแก้ปัญหาไปเรื่อยๆไงเหมือน
ค่ะ
เออ
แบบเราต้องมองไปข้างหน้าแบบอุ๊ยอย่างนี้ต้องเอาเรือกลับแล้วไม่ได้แล้วต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เอาคนนี้โกยขึ้นรถเอาอันนี้พอฉากนี้ไม่ถ่ายแล้วยกมาในกรุงเทพหัวเราก็ต้องสับคิดอะไรแบบนี้
อืม ค่ะ
ตลอดเวลา
แล้วมีอาการอะไรไหมคะพี่แอนตัว
สำหรับพี่
อ๋อแอนไม่
พี่แอนเอง
แอนเอง
เป็นไรเลยค่ะ
พี่แอนสู้พี่แอนก็สู้
คือจริงๆกลับบ้านแอนตายนะแล้วก็ชาวบ้านมาแอนก็บางคนเหมือนย่าเขาวูบไปแล้วไงเราก็รับหน้าที่ถ่ายรูปแทนย่า
เออ อ๋อ
entertain ชาวบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราต้องเล่นเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็น stand-in แทนพี่แทนย่าไม่มีใช่ไหมเรื่องนี้
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วแค่ก็
เออ
จริงๆความ
จัด ค่ะ
ต้องไปถ่ายที่นั่นอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะมีแค่3
เออหมดแล้ว
วันนั่นแหละค่ะก็กลับกรุงเทพกันแล้วจะปิดกล้องแล้วค่ะ
ยกไปเยอะ ยกไปเยอะไหมคะพี่แอนบางฉาก
ทั้งทีมเลยค่ะอ๋อยกฉากไปหลายฉากเหมือนกันค่ะเพราะว่าน้ำมันขึ้นลงไม่มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอะไรเงี้ย
ยกค่ะ แล้วเราแก๊ก
ใน part ของงบล่ะครับ
งบเราก็บานปลายกระจายไป
ป้า
บาดปลายจนตาลอย
ตาลอยเลยค่ะ
ตาลอยตาลอยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรากัดฟันสู้ไป
อร่อย อ่า
เออ
ค่ะ
แล้วพี่แอนรู้สึกไงหลายคนพอมองว่าพอเราไปหาที่นั้นเพื่อจะสร้างเป็น unseen ของเกาะ
ค่ะค่ะ
ตรงนี้มันได้กับความคาดหวังไหมที่รู้สึกว่าเราไปเปิดประเจิมที่นั่นมันต้องเป็น unseen เป็น
unseen อืม
Amazing ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าทุกคนไปจะเซอร์ไพรส์มากคนตรังรู้กันทั้งจังหวัด
อ่า
คือเขา เมืองเขาเล็กมากแล้วเขาดีใจมากที่เราไปเพราะมันไม่ค่อยมีละครไปถ่ายว่าเป็นเมืองที่เล็กแอนเช่ารถตู้มาถ่ายยังยากเลยหมายถึงไม่มีรถตู้ให้เช่า
อ่า
คือไม่คิดว่าไม่ได้เขาไม่ได้แบบเตรียมไว้สำหรับ
ไม่ได้เมืองท่องเที่ยว
ธุรกิจแบบ เกี่ยวกับฟิล์มเกี่ยวอะไรพวกนี้เลยอะไรเงี้ยคือแบบน่ารักและออร์แกนิกมากอะไรเงี้ยแอนไปแอนรู้สึกว่า สิ่งที่เห็นมาอาจจะออกมาเล็กน้อยสำหรับละครแต่แอนเชื่อมันมีคุณค่าทางความรู้สึกและแอนก็อยากให้ คนไทยได้เห็นเมืองเห็นจังหวัดที่สวยงามถึงจะเล็กน้อยแอนก็อยากทำอะค่ะ
เห็นว่าชาวบ้านเอาเก้าอี้ไปนั่งดูเป็นหนังกลางแปลง
ค่ะ
เป็น
เลย
ใช่คือชาวบ้านเขาก็เอ็นดูเขาก็นั่งกลางร่มเอาลูกเอาหลานมาอะไรอย่างเงี้ยแอนเรารู้เลยว่าเรานำพาความสุขไปให้เขาอะ
หนัง ค่ะ
เหมือนวันนั้นก็เป็น weekend ที่ดีสำหรับเขาในการที่พาลูกหลานมาเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยมาเจอพี่ย่ามาเจอพี่ต่อยเขาเห็นเขาก็ชื่นใจอะไรอย่างเงี้ย
มีขอเขาไม่ค่อยอย่าเพิ่งเอาฉากออกนะคะพี่โค้ด
เรา
ม
อะไรอย่างเงี้ย
มีต้องเดินบอกไหมี
แต่แบบเอา เอาไอติมมาให้ เอาน้ำมาให้ เอาสตอมาให้ คือแบบของแบบมีมะนาว มีคุณลุงใส่กางเกงเอวสูง ถือกระเช้ามะนาวมาให้อะไรเงี้ย มีแต่ความน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ขอบคุณคนตรังมากๆเลย
มันคุ้มค่าไหมพอถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วดูจากมอนิเตอร์รู้สึกว่ามันต้องออกมา
ต้องออกมาดีนะ
คือเนื้องานออกมาไม่เยอะแต่คุ้มค่าทางความรู้สึกเรา feel ค่ะ เรา feel ของเราแล้ว แล้วมันเป็นก้อนโรแมนติกที่เราอยากให้เกิด คือแอนจะไปถ่ายจังหวัดอื่นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพีเรียด มันยังต้องมีความออร์แกนิกอะไรบางอย่างที่ยังไม่มีตึกรามบ้านช่องอะไรที่เห็นเป็นยุคปัจจุบัน
อ่า
ค่ะ
ก็เลยต้องไปใช้ทะเลหรือความดิบของธรรมชาติบางอย่างที่ตรังค่ะ
แล้วพี่เราต้องมีแผนไปถ่ายที่ location ที่แบบต่างจังหวัด
อื่นๆอีก
มันยังมีทรหดอีกไหมพี่แอน
ยังไงอีกไหม
มีค่ะ เดี๋ยวไปราชบุรี ไป
ร้อนร้อนอีกไหมคะ
หัวหิน ร้อนร้อนนะ
แล้วเราเตรียมตัวยังไงคะพี่แอนเพราะมันร้อนขึ้นทุกวันเนาะ
ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าถ้าบางที่อย่างเงี้ย คือบางที่เราเลือกโลนี้แต่โลนี้เขาก็มีแอร์นะคะ
อืม
แต่พอในฤดูเนี้ยแอร์ที่เขาติดไว้มันไม่พอเราก็ต้องถมรถแอร์เพิ่ม
มันไม่สู้
อะไรอย่างเงี้ยหรือก็ต้องมีรถบ้านให้นักแสดงอยู่ช่วงหลังก็จะเริ่มมีช่วง
อ่ะถ้าใน part ของ
ก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่ม
แรกๆไม่มี
ก็คืน
เข้าไป
ไม่ได้เยอะหรอกค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นจุดที่เราต้องเอามาคอย add เข้าไปให้เขาอยู่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
พี่แอนบูมนักแสดงยังไงบ้างกับย่ากับต่อ
บูท
เออ
เอเนจีเขา
พูดอะไร
บูทเอเนจียัง
ไม่ได้บูทเลย
ยังไง
ไงแบบว่า
ซื้อแตงโมเลี้ยงอย่างเดียว
โอ้
แตงโมช่วยชีวิตได้เพราะว่าเวลาร้อนๆทำอะไรกันไม่ได้จริงๆก็น่าจะแบบให้เขาเสร็จแล้ววิ่งเข้าห้องแอร์เสร็จแล้ววิ่งเข้าห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็โหดจริงยอมรับว่าถ่ายละครมา30 ปี ปีนี้เป็นปีที่ร้อนที่สุดตั้งแต่แอนเจอมาแอนว่าแอนก็ผ่านมาทุกมรสมรภูมิแล้วอะยังไม่เคยเจอที่ไหนร้อนเท่าที่นี่มาก่อน
แต่ตอนนี้นอกจากแดดก็มีฝนมา
แล้วฝนก็มาแล้ว
ฝนด้วยค่ะพี่
อายุมาแล้วอายุ
เตรียมไว้หรือยังพี่แอน
อีก
ใช่ก็ถ่ายก็เพิ่งล่าสุดก็เพิ่งแบบ อะไรอะพายุเข้าไปในกองก็ ต้องเก็บกองกันแล้วก็รอพักถ่ายใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นธรรมชาติที่เราต้องเจอ
อืม
คือร้อนดีกว่าพายุ ดีกว่าฝน
ไม่ดีทั้งสองอย่าง
ไม่ดีสักอย่าง
ไม่ดีทั้งสองอย่าง
เออ
แต่โอเคค่ะโดยรวมอันนี้เราเล่าแค่จุดเล็กๆที่มันเกิดแต่ถามว่าโดยภาพรวมมันดีมากค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ่ายไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เกือบ100แล้วค่ะ
โอ้
ใกล้ปิดกล้องแล้ว
ใกล้แล้วค่ะสัก 80% ถึง 70% แล้วกัน
แสดงว่ามวลรวมก็จะได้เห็นวิวที่สวย
ปี
สวย
location ที่
ภาพ
ดนตร
แตกต่าง
สวย
ี
ก็
กดดันไหม
สวยเหมือนตอนเราไปคือเธอเงี้ยค่ะแอนก็ขึ้นเหนือไป
อ่า
หาชาวมงชาวดอยให้เขาเอาสถานที่ของเขาสวยๆมาโชว์ในละคร
ค่ะ
นี่ก็เช่นกันก็จะมีอะไรอย่างนั้นตะมุตะมิ มาเติมเต็มละครเรานิดนึง
ๆจะได้ดูปีนี้ไหมคะพี่แอน
ปั่นอยู่ค่ะอยากให้ได้ดูปีนี้ใช่ค่ะ
ปั่นอยู่ โอเค
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แอน
นี่เจอนิดนึงค่ะพี่แอน
เหมือนพี่แอนกำลังจะหมดแรง
วันนั้น
ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยค่ะ
นาตาลาดจะสัมต่อแล้วก็
ใช่
งอมทั้งนักข่าวและดาราพักเถอะ
แต่วันนั้นแอนจะเป็นลมจริงๆนะ
ใช่จอยเห็นแล้ว
ไม่แล้วนะไม่แล้วหน้าพี่แอนเดินแบบ
ใช่ค่ะ
ใช่จอย
ใช
เหนื่อย
เห็นหน้าพี่แอนแล้วจะบอกว่าพี่แอนไม่ไหวแล้วบอกทุกคนว่าทุกคนไปงานหน้า
่ ใช่แอนถึงบอกเออมางานนี้เถอะ
นาซาร่าคุณ
ใช่
แต่บางงานนี้ก็คือพี่แอนแบบ
วันนั้นน่ะเราลากตั้งแต่
งานนี้โอเคกว่า
สัมภาษณ์เกือบเที่ยงคืนค่ะวันนั้นน่ะ
อ้าว
กล้องเหลืองได้ยังไม่เห็นพูดเลย
พี่แอนจ๋า นะคะ
ไม่แต่กล้องหนูไม่ได้แต่กล้องล่างได้หมดแล้วนะ ไม่รู้ว่าอยู่ back เดียวกันหรือเปล่า
แค่ของคืนหมดยัง
อยู่ back เดียวกันหรือเปล่า
เหลืออีกชิ้นเดียวค่ะ
เก็บภาพเดียวมันก็เก็บภาพรวม
สัมภาษณ์ต่อได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
พี่แอนกล้องนี้ค่ะ
ขอต่อนะ ขอสัมภาษณ์ต่อนิดนึงนะ แป๊บนึง
พี่แอนกล้องนี้ดีครับพี่แอน
ขอสัมภาษณ์ต่อนิดนึงนะพี่แอนถามเรื่องคดีของหายตอนนี้เห็นว่าคืบหน้า
ตาม Find My Diamond น่ะเหรอ
ค่ะตอบ
หนักเรื่องใหม่ไฟมาเดมอน
หนังละครเรื่องใหม่ เหลืออีกชิ้นหนึ่งค่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ซึ่งเป็นชิ้นสำคัญสุด
ของมั่น
ไม่ใช่ค่ะเป็นชิ้นที่อาจจะเป็นชิ้นที่มี
อ๋อ มูลค่า
มูลค่าที่สุด ก็อยู่ในจุดที่อาจจะต้องมีขึ้นลงขึ้นศาลกัน
อ๋อแล้วชิ้นที่ผ่านมาก็คือได้โดย
ค่ะ
ได้มาหมดแล้ว
ไม่ต้องใช้กระบวนกฎหมาย
อ๋ออันนั้นคือเป็นการเจรจากันเพื่อจบปิดไปด้วยความรับผิดชอบของเราและคนที่รับจำนำไป
ก็คือเจรจาคนที่รับจำนำ
เราเจรจาทุกคนก็น่ารักหมดเลยค่ะก็ให้ความร่วมมือที่ดี
ไม่งั้นถ้าถามปริมาณไอ้ปริมาณจำนวนเงินที่ได้
แต่เลย
อ๋ออย่าถามเลยค่ะยังไงแอนก็เสียค่ะ
กลับคืนมามัน
อ๋อ
<laughs> คือแอนก็ต้องเสียเงินเอาเงินเอาของตัวเองคืนมา
ก็คือ
เพราะว่าตอนนั้นมัน
อ๋อ
ซื้อกลับ
20 แล้ว
ไปซื้อกับ
เนี้ยเหรอพี่แอน
ซื้อกับระบบซื้อกับ
อย่าไป detail กับมันเลยค่ะ <laughs> มันมีรายละเอียด
อ๋อแต่ว่าก็ได้ในราคาที่
ที่ซับซ้อนแล้วแต่เอาเป็นว่าก็ หลายการดิวหลายมิติของการดิวมีทั้งแบบบ้าบ้าบลาบลาแต่ว่าจบลงด้วยดีในแต่ละที่ที่ไปมาแต่มีอันสุดท้ายเนี่ยค่ะที่
ค่ะ อันสุดท้าย
ดิวไม่ได้ก็เลยต้องดำเนินการต่อไป
คือเขาไม่ยอมขายหรือว่าเขาไม่ยอมคืน
ก็ มันก็เหมือนยังคุยกันไม่ลงตัวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยต้องไปต่อ
มูลค่ามันเยอะไหมครับพี่แอนประมาณ
ตัวชิ้นของ
เยอะค่ะก็หลายล้านนะคะตัวนี้หลายล้านอยู่อะไรเงี้ยเป็นตัว top สุด
ถูกครับ
ก็เข้าใจว่าเขาเองเขาก็คงเสียดายอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ใช้
เขาคงเสียดายคนที่รับ
เขาคงเสียดาย
แต่
ซื้อไป
คนที่เรา
คนที่รับ
แล้ว
ซื้อไป
ซื้อไป
เราล่ะ
แต่ของเราเป็นเจ้าของเราเสียดายกว่า
เราจะน้อยกว่า
เราก็ อะไรอย่างเงี้ยแอนถึงแอนตอนนี้ที่ไม่ได้อะไรนะคะแอนอยากพูดมากๆและแอนเล่าได้เต็มไปหมดเลยแต่ว่าแค่ว่ามันอยู่ในกระบวนการที่แอนต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะไปต่อสู้ต่อ
ก็คือเหลือชิ้นสุดท้ายถ้าจบปุ๊บ
ใช่แอนไม่อยากพูดอะไรออกไปก่อนนะเป็นว่าเดี๋ยวใกล้ความจริงแล้วมีมิติและทุกคนต้องได้ไปเจอแอนแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ได้สัมภาษณ์ในแต่ละรายละเอียด
สิริรวมกี่ปีคะตอนนี้สอง
เกือบ 2 ปีแล้วค่ะ
เกือบ2 ปี
ค่ะที่แอนอยู่กับเรื่องเหล่านี้มา
ค่ะ
แต่โอเคค่ะแอนก็สู้ของแอน
มันผ่อนคลายขึ้นไหมครับพี่แอนพอมันแบบใกล้ละ
โอ้ยยิ่งลุ้นเนี่ยค่ะมันเหมือนละครตอนจบอะ
โอ้
นึกออกป่ะคะมันแบบยังไงนะมันจะคดีมันจะไปยังไง
เอาไปทำละครเองไหมครับพี่แอน
ก็นี่ไฟไมไดมอนด์
เออ
ไฟไมไดมอนด์
ไฟไมไดมอนด์
เรียกว่าหลังจบคดีนี้พี่แอนก็จะรับแบบมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องคดีการตามของหายมาถามพี่แอนได้
ตอนนี้
แอนว่าแอนก็เซียนขึ้นเยอะเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแอนว่าแอนแบบเข้าใจโลกอีกอันหนึ่งที่อยากจะแชร์ความรู้ให้คนไทยฟังเหมือนกันว่าเราเจออะไรมาความละเอียดอ่อนอะไรบางอย่าง
เออ ค่ะ
อะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันอย่างที่บอกขอแอนไปตรงนั้นให้เรียบร้อยก่อนเร็วๆนี้ค่ะ
แต่ถ้าพูดใน part ของพี่แอนก็ได้ของเกือบครบถ้าเทียบกับของ
ที่มันหา
น้องสาวคิมเบอร์รี่
ผ่าน ผ่านไป
คิมเบอร์รี่นี่ไม่ได้อะไรเลย
เออสงสารคิมไม่ได้เลยเลยใช่ค่ะของแอนแอนตามล่าเพราะแอนรู้ไงคะของแอนอยู่ตรงไหน
อ่า
ของคิมของเขามันถูกไปไหนแล้วไม่รู้มาเลยหาไม่เจอของแอนคือหลักฐานการจำนำมันยังอยู่ในกระเป๋า ที่เขาถือไปที่ตัวแล้วเราตอนเราไอ้นี่มาเราได้มาเราเลยยังหายังตามทัน
ตามได้
ยังโชคดีค่ะ
แต่เราก็ต้อง
อย่างกรณีสุดท้ายจะได้เขาจะตัดสินเมื่อไหร่หรือว่าจะ
หรือจะเริ่มขึ้นศาล
ศูนย์ค่ะ ศูนย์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 เลย
เร็วๆนี้ coming soon
อ่ะ
ศูนย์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 
เอาใจช่วย
แสดงว่าพี่แอนดูมีรู้สึกว่า
มีความ
ฟิน
ไม่
คาดหวัง
ลุ้น
ค่ะไม่ได้แอนแค่มีต้องเหลือพลังในการต่อสู้อย่างนั้นดีกว่าแต่มันเป็นแบบไหนแอนเดาไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
อ่า
ใช้ทางกฎหมายแล้วใช้ทางสายมูด้วยบ้างไหมคะ
ไม่ได้มัวอะไรเลยค่ะ
กฎหมายล้วน
ไม่ได้กฎหมายล้วน
ใช้ใจแล้วก็ใช้ความจริงพิสูจน์ล้วนๆ
ๆอืม
ค่ะ
ตลอด2 ปีมาเรารู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่
ๆตามล่าอยู่
เยอะอ่ะ
เหนื่อย
รู้สึกแบบ เยอะอ่ะมีทั้งโหอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ๋อเข้าใจแล้วเหมือนแบบ
แต่ไม่เคยถอดใจว่าเอ้ยฉันไม่เอาและอะไรอย่างเงี้ยยังไง
ถอดไม่ได้ค่ะถอดไม่ได้ค่ะถอดไม่ได้
ไม่ทอด
ต้อง
แอ
เพราะมันเป็น
เอากลับมา
นไม่ยอม
เพราะมันคือของของฉัน
พี่แอนบอกตัวเองยังไงบ้างครับผม
ฮะ
บอกตัวเองยังไงบ้างว่าฉันจะต้อง
เอากลับมา
เอากลับคืนมาให้ได้
ชิ้นสุดท้ายจะต้องกลับมาอยู่ที่ฉันเราให้กำลังใจตัวเองยังไง
มันต้องเป็น standard ใหม่เลยอันเนี้ยแอนมั่นใจ มันถ้าแอนทำได้มันจะดีสำหรับทุกคนเลย
ครับ
แอนขอแค่เนี้ยว่าถ้าแอนทำได้มันจะดีสำหรับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยในต่อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลิศโอเคค่ะ
โอเค
ค่ะ
เพราะมัน
ค่ะ
ขอบคุณ
เป็นของแอนค่ะ
เพราะมันคือของแอนค่ะ
แอนค่ะ
<laughs>